แม่นว่าคุณนายคันฟังเด้อไทยไปไทยแลนด์แคว้นถิ่น ฟังเด้อไทยไปไทยแลนด์แคว้นถิ่น พื้นแผ่นดินโลกนี้เป็นนาละนายหลายโรค หลายหลายบังเกิดมีมาโรค หลายหลายบังเกิดมีมา ประชาชนพลเมืองกะเดืองดินดังกองคน ในห้องเมืองไทยเมืองนอกยังกะดังตุ่มตุ่มอยู่คนเว้าตากันพอ เอ้ย พอโคโรนานี่นั่นนะ นี่นั่นมันแพร่กระจายหมด ทางการเลยกำหนดบ่ให้หากินจ่อย โอ้ย รวมทั้งข่อยหมอลำดังคนตา รวมทั้งข่อยหมอลำดังคนตา พอศรัทธาก็อยากจ้างโทรเข้าบ่ถอยจ่อย แล้วจ่อยคอยอยู่ตั้ง 3 เดือน จั่งค่อยอดทำเพียรเล่าก่อนลำเล่น ทางการเน้นอดเอาไว้ก่อน ทางการเน้นอดเอาไว้ก่อน อย่าลุกกลับดาวย้อนมาทำเทื่อสอง บอกพี่น้องมวลหมู่ศิลปินให้ทำใจดีๆ สู้เสียเอาไว้ กรกฎาสิปลดให้หากินคือเก่า คือเก่าแต่ผ่านมานั้นเศร้าใจแท้สู่คนลูก เริ่มต้นมาตั้งแต่ ทค จนมาถึง มย โรคเบาลงแล้ว ทางการไหน กค เริ่มใหม่หากินได้ทั่วหน้าประชาเสื้อหมู่คน แม่ทองแป้นเด้อละแม่นเริ่มต้น เริ่มต้นวันที่ 4 กค พอศรัทธายับงานใหญ่มาวันนี้ วันนี้ละโอ้ยม่วนเหลือนั่น วันใดบ่ฮู้หอมมีแต่ซ้อมแล้วซ้อมก่อนเล่นอยู่เฮือนบ่ขาดเคลื่อนทั้งเขียนทั้งเล่า รอจากงานจากเจ้า รอจากงานหมู่เจ้าโทรเข้าสิรับเอา แต่ก่อนเข้าลูกก็บ่เคยมี แต่ก่อนเข้าลูกก็บ่เคยมี โรคอัปปีตายไว้ในแห่งนอฟ้า มันเข้ามาเข็นฆ่าประชาชน ฮ้องบนคนจนได้ฮ้องโอกำเอ้ย จั่งแม่นเวรเข็ญ เคราะห์ฮ้ายเข้าพาโลกา เข็ญเคราะห์ฮ้ายเข้าพาโลกา โรคโควิดมันมาบ้านเมืองไววุ่น สุนละมุนหมดอย่างทั้งเมืองในบ้านนอก บ้านนอกยังก็เป็นวุ่นวุ่นปิดหน้าสู่คน โรคโตนี้บ่แม่นโรคเล่นเล่น โรคเล่นเล่นละเป็นโรคฉิบหาย แม่นมันมาตั้งแต่ไสหมู่คนบ่เคยฮู้ แม่ทองแป้นเรียนรู้กับคนเฮานี่ล่ะ แต่พอเกิดความแก่งแย่งกันขึ้นอย่างใหญ่โต ใหญ่โตกันขึ้นอย่างใหญ่โต แก่งแย่งกัน ชิงกัน อยากเป็นใหญ่เป็นโต กะแต่งเชื้อไวรัสมาใส่มนุษย์ หมาขี้แม่มึงเอ้ย บ่แม่นเมืองเฮาดอกพี่น้อง พู้นอยู่ฟากเมืองไซง่อนพุ้น แต่งโรคไวรัสมาใส่มนุษย์มนา เคี้ยวหมากก่อน จั่งฟังต่อ